สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอุปกรณ์ขายของออนไลน์ จะมารีวิวขาตั้งกล้อง สำหรับคนขายของออนไลน์เนี่ย มันต้องทำวิดีโอต้องถ่ายรูป ซึ่งขาตั้งกล้องมันสำคัญมากนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ แล้วก็อาจจะใช้ที่วางมือถือเนี่ยในการวางโทรศัพท์แล้วก็ถ่าย หรือถือในการถ่าย ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราใช้ที่วางมือถือในการถ่ายเนี่ย เราปรับมุมอะไรไม่ได้มาก มันก็จะวางต่ำๆระนาบเดียวกับโต๊ะหรือพื้นใช่ไหม หรือถ้าเกิดใช้มือจับเนี่ยมือเราก็จะหายไปมือหนึ่ง <chuckles> อีกมือหนึ่งก็จะต้องมาหยิบในการแบบหยิบของหยิบอะไรมันไม่สะดวกแล้วมันก็จะสั่น เพราะฉะนั้นขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆ มันไม่ได้แค่เอามาใช้ในการขายของอย่างเดียวนะ บางทีเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราอยากจะได้มุมสวยๆ หรือเราไปกัน2คนกับแฟนอยากจะได้รูปที่แบบภาพคู่จากระยะไกลขาตั้งกล้องจะมีประโยชน์มาก สนุกมากนะ เราอาจจะเคยเจอขาตั้งกล้องตามตลาดนัดทั่วไปอย่างเงี้ย บางทีมันถูกมากๆนะ อันละไม่ถึง100อ่ะ อันละไม่กี่สิบบาท ซึ่งมันจะกองแกงมากๆ ผมเคยซื้อมาแล้วมันก็พัง คือมันตั้งแทบไม่ได้ คือมันตั้งมันก็สั่น แล้วมันก็เอียง มันปรับอะไรไม่ได้ มันดูไม่แข็งแรง เอาง่ายๆ กิ๊กก๊อกอ่ะ มันใช้งานไม่ได้จริง มันเหมือนเอามาเล่นมากกว่า แต่ไอ้ขาตั้งตัวเนี้ย ผมซื้อมาตั้งแต่เดือน9อะไรกันยาปีที่แล้ว ก็ใช้มาก็เกือบปีแล้ว ผมพยายามจะเอาของที่ผมใช้จริงๆนะ ในการที่ผมขายของออนไลน์ครับ มาแชร์ ก็เลยอยากจะโชว์ว่า มันซื้อมาจริงๆ ใช้จริงๆ ไม่ใช่แค่แบบซื้อมาทำคอนเทนต์ มันใช้จริงๆ ราคาไม่แรงนะ ดูดิ ส่วนลด 32 บาท ตอนนั้นไม่แน่ใจส่วนลดจากร้านเหรอ ก็ไอ้ตัวนี้รายละเอียดไปดูกัน เขาบอกเป็นยี่ห้อของอ่านว่าอะไร Yunteng ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจชื่อเลย Yunteng ขาตั้งกล้องพร้อมรีโมท รีโมทเขาจะมีมาให้ด้วยนะ แต่ผมทิ้งไปแล้วแหละ ผมไม่ได้ใช้ ผมว่ามันวุ่นวาย เพราะสุดท้ายเราก็กดถ่ายจากมือถือเลย เราก็ตั้งเวลาในการถ่ายได้อยู่ดีนะ รุ่น VCT 5208 เดี๋ยวผมจะให้ดูของจริงอีกทีหนึ่งนะ ตอนใช้งาน นี่ VCT 5208 RM มี RM ด้วย แล้วก็มีเลข number อยู่ข้างล่างด้วย Yunteng อ่านว่าอะไร ใครบอกที <chuckles> ผมก็ไม่ได้สนใจนะว่าอ่านว่าอะไร แต่มัน เดี๋ยวให้ดูตอนใช้งานนะว่ามันโอเคไหม รายละเอียด ดูรูปก่อน เนี่ยครับ มันก็จะมีขาที่มันสามารถ ยืดออกมาได้ อันนี้ตัวรีโมท แต่ผมไม่ได้ใช้นะรีโมท มันวางทั้งกล้องจริงๆ หรือมือถือ ก็ได้นะ มันจะมีที่หนีบพอดีเลยอะ คือถ้าเป็นของผมเป็น 12 Pro Max เนี่ย ก็หนีบได้ ไม่ต้องถอดเคสด้วย คือมันใหญ่พอที่จะหนีบได้ แล้วก็จะดูแข็งแรงนะ ของแท้ ของปลอม หมายถึงอะไร ไม่มีโลโก้เหรอ หรืออะไร ให้สังเกตอะไร อะไรวะเนี่ย นั่นแหละ แต่เขาบอกว่านี่ของแท้ อ๋อ ของปลอมมันจะยังไงอะ นี่ใช่ไหม ต่างกันที่อะไรวะ ตัว E ตัว F เหรอ หรืออะไร ไม่เข้าใจ ชี้อะไร จริงๆ น่าจะอธิบายบอกนะว่าสังเกตยังไง นี่ไง ตัว E กับตัว F จริงๆด้วย ยุน ยันเต็ง yunteng อันนี้มันไม่ใช่ป่ะ อันนี้สินค้าตัวอื่นแล้วมั้ง น้ำหนักเหรอ 0.3 กิโล แบกได้ของหนัก 1 กิโล อันนี้คือความยาวทั้งหมดป่ะ 80 60 330 ก็คือ 33 เซน อ๋อนี่ไง บางทีผมก็ต้องมานั่งดู ผมจำไม่ได้มันซื้อมานานแล้วนะรายละเอียด แต่ คือที่เรารู้คือมันใช้ดีไง อยากแนะนำขาตั้งกล้อง Yunteng VCT 5208 พร้อมรีโมทบลูทูธแข็งแรงทนทาน หมุนได้ 360 องศา เนี่ยดี เราจะตั้งมุมไหนก็ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องมุมไง รับน้ำหนักได้มากถึง 2 กิโล แต่มันดูแข็งแรงจริงแหละ มันน่าจะรับถึงแหละ แต่ผมก็เคยใช้กล้อง ปกติใช้กล้องมือถือใช่ไหม แต่ก็เคยใช้กล้องไอ้เนี่ย DSLR ตัวเนี้ย รุ่นเก่าเลยอ่ะ ยังหนัก ก็เอาอยู่นะ แต่ปกติสมัยนี้เราก็ใช้มือถือแล้วไง มันถ่ายง่าย มัน ความละเอียดมันก็โอเค ภาพก็สวย แล้วมันตัดต่อได้ทันทีนะ มันโยนลง เฟซ โยนลง Shopee Lazada ได้สะดวกมากกว่าในการที่จะใช้กล้องจริง อ๋อ โทษ รับน้ำหนัก <chuckles> บางทีบอก 1 กิโล 2 กิโล อันนี้ มั่วละอ่ะ แต่มันแข็งแรงแหละ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูของจริงอะ เดี๋ยวหันมาตรงนี้หน่อย ปัจจุบันนี้ที่ผมตั้งมือถือเนี่ยผมใช้ตัว เป็นกิมโบแล้ว ของ อะไรวะ ของ Smooth X อ่ะ ผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้ เพราะบางทีหลังๆชอบทำคลิปเดินถ่ายอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาใช้ ก็เลยมาตั้งถ่าย แต่ผมก็จะมี2มือแล้ว ตอนก่อนผมก็ใช้มือเดียวในการถ่ายให้ดูอะไร เนี่ย ของจริง ตอนเก็บแล้วเนี่ย มันประมาณนี้เอง ทำให้กว้างขึ้น เพิ่งนะ ไม่หนักมากนะ แล้วมันปรับอะไรได้เยอะมาก เดี๋ยวลองจะยืดขา อันนี้มันเก็บทุกอย่างหมด ปลดล็อกตัวแรกก็ดึงมาได้ขาหนึ่งนะ แล้วก็ล็อก ปลดล็อกตัวที่2ก็ดึงมาได้อีกขาหนึ่ง ยาวนะ ยาวมากนะ ยาวเลยอ่ะ เสียงเก้าอี้มันก็แก๊กเดี๋ยวเพิ่งนะ เนี่ย ยาวประมาณเนี้ย ทำให้หมด3ขา ล็อก เปิด ล็อก เนี่ย ดูแบบไม่กองแก๊งเห็นไหม แล้วก็กาง วาง แล้วก็ดันกล้องขึ้นหน่อย ชึบ ชึบ โอเค สมมุติวางแล้ว ตอนนี้ปรับอะไรได้อีก ไอตัวนี้เป็นตัวใส่ รีโมทนะ แต่ผมไม่ได้ใช้ มันไม่จำเป็นอะ <laughs> เราจะปรับความสูงหรือจะให้ต่ำลงก็สามารถทำได้ด้วยกัน ปรับขาลงหรือไม่ก็ ปรับตัวนี้ก็ได้เนี่ย ที่มันจะ ดึงลงไปเนี่ย ว่าจะเอาแค่ไหน เนี่ย หรือเอากลางสุดเลย อย่างนี้เลย คือจะสูงมากๆอ่ะ แต่บางทีก็ไม่ได้ใช้สูงขนาดนั้น ก็ใช้ประมาณนี้ สมมติ อันนี้เป็นโทรศัพท์ ลองใส่ ปึ๊บ แล้วก็ล็อกตัวนี้ คราวนี้เราก็หมุนได้ จะหมุนขึ้นลงแบบกดขึ้นกดลงจากตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะ ความใหญ่ของโทรศัพท์ ถ้าเกิดเป็นกล้องอ่ะ เราก็จะถอดตัวนี้ออกไปเลยทั้งอัน แล้วก็มันจะมีเกลียวให้ใส่ตัวกล้องตรงนี้เป็นน็อต หมุนตัวนี้ในการปลด หมุนซ้าย หมุนขวา ได้ที่แล้วเราก็ล็อก ตัวนี้อะไร ตัวนี้น่าจะเป็นเอียงซ้ายเอียงขวาไหม เออเนี่ย เอียงขึ้น เอียงลง คือมันปรับได้เยอะมาก มันก็เลย360ไง เนี่ย โอ้ my god หมุนได้เลย work เนี่ยบางทีผมก็ใช้ ไปถ่ายตอนไปเที่ยวเป็นหลักเลยตอนเนี้ย คือตอนทำคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ คือถ้าเกิดตอนทำคลิปแล้วเราถ่ายบนโต๊ะอ่ะ มันก็อาจจะต้องย่อขาทั้งหมด ต้องย่อขาทั้งหมดให้มันเล็กใช่ป่ะ เพราะมันต้องวางบนโต๊ะเดี๋ยวมันจะสูงไป หรือไม่ก็ต้องวางข้างล่างโต๊ะแล้วถ่ายมามุมก็จะแปลกๆอ่ะเหมือนถ่ายมาจากที่ไกลๆ มันก็ต้องย่อ แล้วก็กาง มันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ต้องกดกล้องลงมาอย่างนี้ เห็นไหมมันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะ มันจะติดขา จะถ่ายติดขา จะอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าถ่ายบนโต๊ะ แนะนำเป็นพวก gimbal ดีกว่า แต่อันนี้สำหรับใช้ในกรณีที่แบบ ถ่ายจากภาพไกลหน่อย หรือถ่ายเห็นทั้งตัว หรือถ่ายสินค้าจัดแสงจริงจังอะไรอย่างเงี้ย หรือไปถ่ายข้างนอก เห็นภาพวิว เห็นภาพคน เห็นภาพคู่ แนะนำเลย มันแข็งแรงมากๆเลยอะ แล้วดูราคาดิ จำได้ปะ ตอนนี้กำลังวิ่งมั่วละ เดี๋ยวปิดก่อน เดินไปจับข้างบน เท่าไหร่เมื่อกี้295รวมจัดส่งแล้วนะ <laughs> อ๋อ แต่มันได้เหมือนได้ส่วนลดค่าจัดส่งแน่เลย นี่ไงโค้ดส่งฟรี ไม่ถึง300อ่ะ แล้วคุณภาพขนาดนี้คือแบบ คุ้มแล้ว ลองดูนะ เดี๋ยวผมลอง เนี่ย ร้านเนี้ยลอง search ดูก็ได้ หรือจะคลิกจากลิงก์ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าไม่ลืม แล้วก็ เนี่ยฮะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังขายของออนไลน์นะ เพราะว่าของพวกนี้เป็นของที่ผมใช้จริงๆ แล้วคิดว่ามัน work อะ มันก็มีหลายอย่างที่เราซื้อมาใช้ แล้วก็มีทั้งที่แบบ work ไม่ work หรืออาจจะไม่จำเป็น แต่ว่าของพวกนี้ผมว่ามันรู้สึก มีแล้วมันโอเค มันทำให้การขายของออนไลน์เนี่ยมัน มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ แล้วก็ฝาก ไปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพิ่งมี1 Subscribe เองนะครับ ช่องเพิ่งสร้างนะครับ ลองดู ผมจะพยายามรวบรวมพวก อุปกรณ์เนี่ย ที่ คนขายของออนไลน์ควรจะมีควรจะใช้นะ แล้วผมจะแนะนำตามประสบการณ์จริงที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ขอบคุณมากครับ